ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรามาวางแผน SEO ให้กับธุรกิจของเราเถอะครับ สวัสดีครับผม JAYSEO ก็สำหรับคลิปนี้เริ่มต้นปีใหม่แบบนี้เนี่ยเรามาวางแผนให้กับธุรกิจของเรา โดยการสร้างยอดขายผ่านการทำ SEO กัน รู้ไหมครับว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยมีresearch ที่รองรับไว้ว่าปี สองพันสามสิบ เนี่ยในตลาดการทำ SEO ของเมืองนอกเนี่ยตอนปี สองพันยี่สิบสอง มูลค่าตลาดอยู่ที่ หกสิบแปด พันล้านเหรียญ ส่วนปี สองพันสามสิบ มีมูลค่าที่จะเติบโตไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ พันล้านเหรียญ
พันล้านเหรียญ
ข้อมูลนี้ผมนำมาจาก Global Search Engine Optimization Market นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาวางแผนด้วยกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ก็เริ่มการวางเป้าหมายก่อนนะครับ คือมันก็จะมี สอง ส่วนทำให้ธุรกิจของเราเอง หรือทำให้กับ Affiliate หรือว่า Internet Marketing นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงการทำ SEO ให้กับธุรกิจของเรานะครับ มาดูframework กันว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก่อนที่เราจะมาทำ SEO ให้กับธุรกิจของเราเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าธุรกิจของเรา หรือธุรกิจในเกลใหม่ที่เราจะทำเนี่ยมันเหมาะกับการทำ SEO ไหมนะครับ ก็ให้นึกถึงง่ายๆ วิธีการแรกก็คือให้นึกถึงว่าลูกค้าของเราจะค้นหาเราผ่านทาง Google หรือไม่ ถ้าลูกค้าของเราค้นหาเราผ่านทาง Google เนี่ย โอเค อันนี้ก็คือเหมาะ แล้วธุรกิจแบบไหนที่ลูกค้าจะค้นหา ก็จะเป็นไปตามนี้เลยก็คือกลุ่ม บี ทู บี นะครับ อย่างเช่น ขายส่งวัสดุก่อสร้างท่อ พี วี ซี อะไรก็ตามที่เป็นบริการที่เกี่ยวกับขายส่งเนี่ยแน่นอนว่าลูกค้าของเราเลือกที่จะค้นหาเราผ่านทาง Google อย่างที่สองคือ โอ อี เอ็ม โอ อี เอ็ม ในส่วนของการรับผลิตต่างๆ อย่างเช่นในเรื่องของ Skin Care Beauty อาหารเสริม ผลิตอะไรก็ตามนะครับ ผลิตรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย เมื่อลูกค้าไม่มีไอเดียอะไร หรือว่าเขาไม่ไม่ได้รู้แหล่ง แต่เขาอาจจะมีทุนเนี่ยเขาก็ค้นหาผ่านทาง Google เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ คุณต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณนั้นจะค้นหาผ่านทางไหน แล้วเราก็ไปอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ มากกว่านั้นคือถ้าเราไม่ไปอยู่ที่ตรงที่ลูกค้าค้นหาเนี่ย อย่าเสียโอกาสในการที่เมื่อลูกค้าค้นหาแล้วไม่เจอเรา แล้วดันไปเจอคู่แข่งของคุณแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จำเป็นอย่างมาก ต่อมาก็คือธุรกิจ บี ทู ซี เนี่ยต้องบอกว่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อ่ะผมใช้คำนี้ เช่นอะไร ขายอาหารเสริม ขายเสื้อผ้าแฟชั่น อะไรกันอะไรต่างๆที่เป็น บี ทู ซี ที่เราสามารถค้นหาได้ใน Shopee Lazada ครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะ ถ้าคุณต้องการที่จะเพิ่มยอดขาย คุณเอาสินค้าคุณลงไปพื้นที่ที่มีลูกค้าอยู่แล้ว ก็คือ Shopee Lazada แล้วสร้างยอดขายจากตรงนั้นจะง่ายกว่า เพราะว่าเวลาทำ SEO เนี่ยคุณจะมาแข่งกับ Shopee Lazada มันมันไม่สามารถทำได้ แต่มันก็อาจจะมีบาง keyword บาง part ที่มันสามารถที่จะทำได้ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณี แต่ส่วนที่ถ้าเป็นเชิง service เนี่ยสามารถทำได้ อย่างเช่นเอ่อเป็นคลินิกความงาม คลินิกศัลยกรรม คลินิกกระดูก บริการบัญชีออนไลน์อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเหมาะกับในส่วนของทางฝั่ง บี ทู ซี ที่เป็นตัว service นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปในส่วนของ ว่าเราจะตั้งเป้ายังไง เราต้องมาเห็นภาพ framework ของภาพรวมก่อนนะครับ framework ในที่นี้เนี่ยเริ่มจากในส่วนของโมเดล Business ซึ่งโมเดล Business เนี่ยเราจะแยกไปคุณก็ต้องไปดูว่า Business ไหนที่คุณสนใจ สิ่งสำคัญต่อมาคือสิ่งที่เราจะต้องทำด้าน Marketing ซึ่งในที่นี้เราโฟกัสการทำ Marketing ทางฝั่ง Google นะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับทำไมเราถึงเลือกทางฝั่ง Google อย่างที่ผมบอกเราต้องการที่จะได้ลูกค้าในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้น Google ก็จะมี สอง แบบที่เราสามารถทำการตลาดได้ คือ หนึ่ง เราก็คือตัวที่เป็นตัว ซี พี ซี นะครับ ซี พี ซี เนี่ยก็คือการที่เรายิง ad ซึ่งเราจะได้ traffic มาระดับหนึ่งเพื่อ test เพื่อทดสอบ แล้วถ้าสมมุติว่าเราได้ยอดขายเราได้ conversion เราก็สามารถเพิ่ม budget ได้ แต่สิ่งที่เราจะมาคุยวันนี้คือการสร้างธุรกิจระยะยาว วันนี้เราไม่อยากหรอกครับที่จะมายิง ad ระยะยาว แล้วก็หยุดยิงเมื่อไหร่แล้วลูกค้าก็หายไป ผมไม่ชอบแบบนั้น ผมชอบการที่ลูกค้าเข้ามาร้านค้าของเราระยะยาว โดยที่ผมไม่ต้องยิง ad เลย แล้วจำนวนที่ลูกค้าเข้ามามหาศาลกว่าการที่ยิง ad มาก คุณลองนึกถึงว่าวันนี้เนี่ยเรามีงบโฆษณาอยู่ที่งบวันละ สองร้อย นะครับ ถ้าเราเจอ ซี พี ซี ที่มีอัตราการคลิกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อคน แปลว่า หนึ่ง วันเราจะยิงได้เท่ากับแค่ สิบ คน แล้วก็ยังไม่ใช่ลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราสามารถที่จะยิง ad ได้ในช่วงเริ่มต้น หรือถ้าเรามั่นใจแล้วว่า keyword นี้เนี่ยสามารถที่จะจะได้ลูกค้าได้แล้วก็สามารถมายิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะโฟกัสก็คือการทำทางฝั่งของ SEO เป็นหลักนะครับ ทีนี้แน่นอนว่าโมเดล framework ก็คือการที่เราได้ลูกค้าจากฝั่ง Google แล้วก็เข้าในส่วนของเว็บไซต์ตรงนี้ จากนั้นพอเข้าในส่วนของเว็บไซต์แล้วเนี่ยเว็บไซต์ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ lead ลูกค้าของเรามาแล้วก็ผ่านมาที่ call to action แล้วก็ติดต่อแอดมินผ่านทาง ไลน์ นะครับ framework ง่ายๆแค่นี้นะครับ โอเค เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ จะบอกว่าวิธีการนี้แหละครับที่สร้างยอดขายมาร้อยล้านมาหลายเจ้าแล้วนะครับ อย่างล่าสุดที่ขึ้น Shark Tank ก็คือเฮียเชษเฮียเชษก็ใช้โมเดลนี้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยทางด้าน Marketing เนี่ยเขาใช้วิธีการนี้ละ สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือคุณก็ต้องไปดูโมเดลธุรกิจของคุณว่ามันสามารถสร้างยอดขายสร้างจุดเด่น ความแตกต่างทางด้านตลาดได้มากแค่ไหน ต่อมาคือมีความแตกต่างด้านโมเดล Business แล้วก็ต้องมีช่องทางที่ลูกค้าจะเข้ามาหาเราแบบธรรมชาติแบบที่เราไม่ต้องมัวแต่เสียเวลายิง ad นะครับ หรือเราอาจจะใช้เงินยิง ad เพื่อที่จะหวังผลลัพธ์ได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต่อมาเรารู้แล้วว่าเราอยากที่จะมาทำการตลาดได้ลูกค้าแบบระยะยาวจาก SEO แบบนี้เนี่ย เราจะต้องมีทีมอะไรบ้าง ก็จะมี สอง ส่วนครับ ก็จะมีส่วนที่ผมเรียกว่า Webmaster ก็คือคนที่จะมาดูแลจัดการทำเว็บไซต์ของเรา แล้วก็อีก part หนึ่งคือ Writer Writer ในที่นี้คือนักเขียนนะครับ หรือทั้งสองอย่างนี้ต้องบอกว่าเราจะทำเองก็ได้อะถ้าเรามีความรู้ความรู้ทางด้านเว็บไซต์มาก่อน เราสามารถที่จะทำเองได้นะครับ ผมก็แนะนำว่าเป็นใช้เป็น WordPress คุณเชื่อผมตัวนี้บริหารจัดการ SEO ได้ดีที่สุดละ ถ้าไม่มีความรู้ทางด้านการสร้างเว็บไซต์เนี่ยก็จ้างก็ได้ครับ ผมแนะนำว่าจ้างคนที่เคยสร้างเว็บไซต์แล้วก็มี traffic ด้วย เพราะเขาจะรู้ว่าโครงสร้าง SEO นั้นมันจะปรับอย่างไรนะครับ Writer นักเขียนในที่นี้เนี่ยต้องเป็นนักเขียนที่ทำ SEO ซึ่งปกติ Writer เนี่ยเขาจะเขียนบทความจากการสั่งการบีบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมีเนี่ยเราจะต้องมีแผนการก่อน เราจะต้องมีชุดแผนผมเรียกมันว่า keyword strategy คือเราจะต้องมีไอ้ก้อนนี้ก่อน เป็นแบบแผนที่จะไปสั่งให้กับ writer อีกทีว่าโอเค เดี๋ยวคุณช่วยเขียนบทความตามนี้นะ แล้วก็มีโครงสร้างประมาณนี้ ถ้าเรามีความรู้ในด้านการวาง keyword strategy อะครับ หรือลองหาที่ปรึกษาให้เขาวางตรงนี้มาก่อนก็ได้ แล้วก็เราก็อาจจะมาเขียนเองก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเขียนเองเลยจ้างคนเขียนดีกว่า เพราะว่าการเขียนนะครับมันคือ hard skill มันไม่ใช่ soft skill นะ ใครบอกว่า soft skill เถียงตาย เขียนหนึ่งบทความเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเอ่อเขียนบทความแนว SEO มาให้ธุรกิจของเราดีกว่า ประเด็นต่อมาก็คือเราจะต้องรู้ keyword ของเราก่อน พอเรารู้ keyword ของเราแล้วเนี่ยเราก็ทำให้ keyword ของเราเนี่ยติดอันดับ พอ keyword ของเราติดอันดับแล้ว อันดับในหน้า หนึ่ง อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิ่งที่จะตามมาก็คือ traffic traffic ก็คือคนเข้าเว็บไซต์ หรือพูดง่ายว่าเอ่อเป็นคนที่เข้าร้านค้าของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยนี่แหละเราจะถึงจะเริ่มได้ยอดขายของเราที่เพิ่มขึ้น อันนี้คือโมเดลในการทำฝั่ง SEO เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือความสัมพันธ์ของเงินที่ตามมานั้นขึ้นอยู่กับ keyword ที่ติด และมากกว่านั้นคือ ranking ที่เพิ่มขึ้น traffic ที่เพิ่มขึ้น ตรงนี้สัมพันธ์กันหมดในเรื่องนี้นะครับ กลับมาที่ keyword strategy ของเราว่าเราวางแผนไว้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหน ลงรายละเอียดกับมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้ต่อมาชนิดของ keyword พอเราพูดถึงชนิดของ keyword เนี่ย ถ้าไปดูของฝรั่งจะมี keyword long tail keyword niche อะไรต่างๆเนี่ย ลองรื้อพวกนั้นไปก่อน ถ้าเรามองในเรื่องของชนิด keyword เนี่ยสำหรับผมผมมองเป็น keyword มี สอง ชนิดเท่านั้น คือชนิดที่เรียกว่า information keyword และในส่วนของ commercial keyword สอง อันนี้มันต่างกันยังไง information keyword ก็คือ keyword ที่จะให้เชิงข้อมูลกับลูกค้าของเรา ส่วน commercial keyword เนี่ยเป็น keyword ที่ทำเงินให้กับเราอ่ะทีนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ keyword ทำบัญชีนะครับ information keyword ผมใช้เป็นสีเขียวนะ แล้วก็สีแดงเป็น commercial keyword เอาเป็น commercial keyword ก่อนเข้าใจง่าย keyword ที่ทำเงินเนี่ย คุณคิดว่าสมมุติเราเป็นธุรกิจรับทำบัญชี คิดว่า keyword ไหนจะทำเงินให้กับเรา ก็เป็นตัวนี้เลย รับทำบัญชีเนี่ย ผู้ทำบัญชีอ่ะรับทำบัญชีที่มีการเว้นตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็รายรับรายจ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในเชิงของ information เชิงความรู้ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเยอะหน่อย เรียงเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็น information ได้ เรามาดูตัวอย่างที่ สอง ตัวอย่างที่สองเนี่ยเป็น keyword ที่เกี่ยวกับเหล็กกล่องนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้รับเหมาที่เขาต้องการที่จะซื้อเหล็กหรือซื้อวัสดุก่อสร้างไปนะครับ เพราะฉะนั้น keyword ที่เป็น commercial มันจะเป็นเชิงในการเปรียบเทียบราคานะครับ ก็จะมีราคาเหล็ก ตารางโอเคน้ำหนักเนี่ยราคาเหล็กกล่อง มาดูอันต่อมา ถ้าใครอยากลองฝึกนะ ลอง pause คลิปไว้ก่อนแล้วก็ลองดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเฉลยครับ ผมเอา information ก่อนอ่าอันนี้ชัวร์ๆใช่ อันนี้มีคำว่าราคา โกนขนรักแร้อ่ะก็มีโอกาส อะไรที่เป็นพันทิปเนี่ยครับ อันนี้ชัวร์ๆเลยว่า information แน่นอนนะครับ จริงๆ ทุกตัวเนี่ยสามารถที่แปลงเป็น commercial ได้นะ อะไรที่มีคำว่าราคาเนี่ยเอาเป็น commercial ก่อน เลเซอร์จุดๆๆขาว พูดออกสื่อไม่ได้ เครื่องกำจัดขนเป็น commercial นะครับ ผมอธิบายประมาณนี้ ทีนี้คำถามคือ เอ้าแล้วเราจะแยกไปทำไม สิ่งที่เราต้องรู้คือทุก keyword มันมี search volume นะครับ คือ search volume ตัวนี้เนี่ยมันจะบอกในส่วนของจำนวนการค้นหาต่อเดือนให้กับเรา คือเวลาเราเอามาจัดโครงสร้างเนี่ย ส่วนใหญ่keyword ที่ผมทำสีแดงคือ commercial เนี่ย มันจะเป็นหน้า service page ปกติ หนึ่ง เว็บไซต์เนี่ย เว็บไซต์ อันนี้หน้า home ถ้าแบ่งแบบตัดหน้า about us อะไรก่อนนะ มันจะมีหน้าที่เป็นเรียกว่า service และหน้าที่เป็นบทความ บทความเนี่ยก็เป็นบล็อกแล้วกัน ตัวหน้า Home แล้วก็หน้า Service เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นตัว Commercial Keyword เนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันจะมาอยู่ตรงนี้ Commercial Keyword ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อะไรที่มันเป็นเชิง Information เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้ keyword อ่ะลายมือไม่สวยนะครับ เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแยกในส่วน keyword เนี่ยเราสามารถแยกได้นะครับว่าโอเค ถ้าเป็น commercial ควรที่จะจัดตำแหน่งอะไรประมาณไหนดีนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ในการในการแยก keyword แล้วเราก็ค่อยทำ internal link อ่ะเดี๋ยวไว้คลิปต่อต่อไปเดี๋ยวจะเอาเรื่อง internal link มาอธิบายนะครับ แต่อธิบายก่อนว่าเราสามารถจะเอา internal link จากฝั่งนี้มาเชื่อมหาตัว Service ของเรานะครับ ก็ใช้วิธีนี้ไปในการวางแผน เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้วิธีนี้ครับ เราจะสามารถได้เว็บไซต์ที่โครงสร้าง SEO ที่มันไม่สเปะสปะ แล้วมันทำให้ Google เนี่ยสามารถจับข้อมูลเราได้ไวอย่างแน่นอน ถ้าเราแยกประเภทประมาณนี้นะครับ ต่อมาคือเมื่อเรารู้ว่าเราวางโครงสร้างยังไงทีนี้ย้อนกลับมาจริงๆแล้วก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราก็ต้องมีการวิเคราะห์ก่อน เราก็จะมาดูว่า keyword ของคู่แข่งเราติดอะไรบ้าง เราดูว่า traffic ของคู่แข่งของเราเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดู structure ดูโครงสร้างเว็บไซต์ว่าเป็นยังไงเขาวางแผนวางผังของของแต่ละหน้าไว้ยังไงนะครับ แล้วก็อย่างที่ สี่ คือก็มาเช็ค backlink เขาว่าโอเค backlink เขาตอนนี้เนี่ยใช้ backlink อะไรนะครับ แต่ว่า สาม อย่างที่ผมจะบอกคือไอ้สามอย่างนี้เนี่ยเราเอามาทำเป็นแผนของเราก่อนนะครับ แล้ว backlink ค่อยเสริมทีหลัง เอาให้เอาไว้ค่อยแบบเอ่อถ้าถ้าเว็บไซต์เราติดอันดับแล้วเราค่อยเอามาทำ backlink ของเราเนี่ยให้ดีกว่าคู่แข่งอีกทีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมี tool ในการที่เราจะนำมาใช้วิเคราะห์นะครับ ตัวแรกก็คือตัวที่เรียกว่า Uber Suggest นะครับ Uber Suggest เนี่ยเป็นตัวที่ ถ้าใครเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้แหละ คือจริงๆมันมีตัวที่ราคาถูกกว่านี้ อย่างใช้เป็นเครื่องมือของ Google Keyword Planner ก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำไหนๆเราจะเอามาใช้กับธุรกิจของเราแล้ว ก็ควรที่จะลงทุนกับเครื่องมือในการเอามาทำ SEO สักหน่อยนะครับ ซึ่งเครื่องมือตัว Uber Suggest เนี่ยเป็นตัวที่ถูกที่สุดที่แนะนำได้ เพราะว่าราคามันจะอยู่ที่เดือนละ ยี่สิบ เหรียญอ่ะให้มองเป็นตีไปที่ ยี่สิบ เหรียญค่อนข้างที่จะถูกมาก หรือถ้าใครเริ่มมืออาชีพขึ้นมาใช้งานจนคล่องแล้วเนี่ยผมก็แนะนำอีกตัวก็คือตัวที่ชื่อว่า Ahrefs นะครับก็คือเอาจริงๆเอเจนซี่ทั่วโลกนี่ก็ใช้ตัว Ahrefs เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากที่จะใช้งานได้แบบเอ่อทำงานแบบเอเจนซี่ได้เนี่ยหรือทำงานแบบมืออาชีพนะครับ Ahrefs เนี่ยก็เป็นตัวที่ควรจะมี เพราะว่ามันเก่งในเรื่องของการเช็ค traffic เช็ค backlink เช็ค keyword อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะครบถ้วนมากนะครับ แต่การครบถ้วนมากในที่นี้ก็ตามมาด้วยยอดต่อเดือนที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าใครอยากที่จะใช้งานแบบถูกเนี่ยเครื่องมือ Ahrefs เนี่ยมันสามารถเปิดปาร์ตี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องเปิดเยอะหน่อย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีปาร์ตี้ที่ผมก็หารไปด้วยนะครับ แล้วก็หารได้ค่อนข้างถูกนะครับ ก็ให้ตีว่าตอนนี้เนี่ยสามารถใช้งานที่คนละ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนได้ แล้วก็ได้ plan ที่เป็น สามเก้าเก้า ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาส่วนตัวใน Facebook ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเมืองนอกใช้กันเยอะนะครับ แต่ว่าในไทยเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นใครใช้งานเท่าไหร่ Moz เนี่ยใช้งานได้คล้ายๆกับ Ahrefs เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเทียบกันดู แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมก็ยังแนะนำเป็น Ahrefs มากกว่านะครับ แต่ว่าการใช้งานก็ไม่หนีกันมากนะครับ โอเค จบไปแล้วกับในส่วนของการวางแผนทำ SEO สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สำหรับใครที่วางแผนทางด้านธุรกิจอะไรไว้เนี่ย หรืออยากที่จะทำเกลในส่วนของนอกประเทศเนี่ย ผมแนะนำว่า SEO เนี่ยเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุด แล้วก็ช่องทางที่เราจะได้ลูกค้ากลุ่มต่างชาติได้อย่างรวดเร็วนะ หรือในไทยเนี่ยเป็นช่องทางที่คุณจะสามารถโตสเกลธุรกิจของคุณได้แบบออร์แกนิกได้อย่างรวดเร็วมาก แล้วก็ในระยะยาวได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจเพื่อนกันอย่างนี้ได้นะครับ ผมก็จะมีคอนเทนต์แนว SEO ดิบๆเถื่อนๆแบบนี้แหละหลายๆรูปแบบมานำเสนอในช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ